สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนบ่ายนะคะ วันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราพาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินใกล้หาดพยูนบ้านฉางนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนภายในโครงการค่ะ ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ แม้ว่าเป็นถนนดินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นคอนกรีตให้นะคะ เพื่อให้ลูกบ้านหรือเพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อที่ดินกับเราเนี่ยค่ะ เดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกนะคะ ท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินคุ้มค่า ที่ดินที่สามารถที่จะปล่อยต่อได้กำไร สามารถที่จะเอาไปขายต่อได้กำไรค่ะ แปลงนี้เลยค่ะ ได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อแน่นอนเลยค่ะ ไร่ละ 3 ล้าน โซนนี้ไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็ด้านหลังที่เข้ามาค่ะ ก็จะเข้ามาจากซอยพยูน 6/1 นะคะ เข้ามาจากซอยพยูน 6/1 ซึ่งถนนที่เชื่อมต่อกับซอยพยูน 6/1 ค่ะ เราทำถนนกว้างไว้ที่ 8 เมตรอยู่แล้ว แม้ว่าปัจจุบันเป็นถนนดินเพื่อให้เข้าออกได้สะดวก เพื่อให้ลูกค้าได้สามารถเข้ามาดูแปลง แล้วก็ได้เห็นแนวแปลงที่ชัดเจนนะคะ เป็นเบื้องต้นก่อนเนาะ เพื่ออัดดินให้แน่นก่อน เดี๋ยวเวลาเราทำคอนกรีตนะคะก็จะได้ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แปลงนี้ค่ะ ดั้งเดิมของที่เนี่ยโซนเนี้ยค่ะ เนื้อที่รวมจะอยู่ที่ 23 ไร่นะคะ ยังไม่ได้แบ่งโฉนดแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนแบ่งแยกค่ะ เราก็เลยทำผังไว้ให้เผื่อลูกค้าท่านไหนที่จะดูผังแล้วชอบ อาจจะแบบอยากได้ 2 ไร่ 3 ไร่ก็สามารถรวมแปลงได้ค่ะ ตอนนี้เราเปิดให้จองเพื่อให้มีความยืดหยุ่นในการจองนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูก็สามารถเห็นแปลงได้ชัดเจนเลยค่ะ ก็จะมีแนวเสาเขตเอาไว้ให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูโดยรอบเนาะแล้วก็คุยไปด้วยกันค่ะเผื่อท่านไหนมีคำถามนะคะ ก็สามารถมาสอบถามได้เลยในขณะที่เราไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูโดยรอบค่ะ ไปดูกันค่ะ ขอโทษทีนะคะ ขอโทษทีนะคะ โอเค โอเค สัญญาณกลับมาแล้ว โอเคค่ะทุกคน ไปเราไปดูที่ดินกันค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ดินกัน ขออนุญาต โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นถนนเนาะ ที่เราทำด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งที่เป็นหาดพยูนนะคะ ด้านหลังนี้เนาะฝั่งที่เป็นหาดพยูนก็จะเป็นถนนเลียบทะเลที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งด้านหลังตรงที่ตึกขาวๆนั้นก็จะเป็นตึกที่อยู่ริมทะเล สามารถที่จะมองเห็นทะเลได้เลย ของเราเนี่ยค่ะ อยู่ในรัศมีที่ไม่เกิน 500 เมตร ก็ถึงทะเลแล้วนะคะ เพียงแค่นิดเดียวก็คือถนนทางเข้าอะค่ะ จะต้องแบบว่าอ้อมนิดหน่อยเนาะไม่ได้แบบเป็นเส้นตรงค่ะ แต่ถ้าเทียบเส้นตรงแล้วรัศมีไม่เกิน 500 เมตร ก็ถึงหาดพยูนนะคะแปลงนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ ถนนตรงนี้แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้จะเป็นถนนที่เชื่อมเนี่ยค่ะ ที่เห็นขาวๆตรงนี้ค่ะ จะเป็นถนนที่เชื่อมไปยังซอยพยูน10นะคะ สามารถเชื่อมไปได้ค่ะ ถนนในโครงการของเราทั้งหมดเนี่ยเราทำเป็นที่ 8 เมตร แต่ว่าถนนทางเชื่อมบริเวณตรงนี้ค่ะ จะเป็นถนนประมาณ 4 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปนะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพจริงไปด้วยกันนะคะ คือภายในของเราเนี่ยเราทำไว้ที่ 8 เมตรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ลูกค้าได้สะดวกในการที่จะสัญจรไปมานะคะ เรามองเห็นถึงอนาคตของที่ดินแปลงนี้นะคะ ว่าเพื่อเมื่อมีผู้อยู่อาศัยมากขึ้น เมื่อมีเพื่อนบ้านข้างเคียงมากขึ้นนะคะ การสัญจรไปมาจากสถานที่ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่จะสะดวกแล้วก็อำนวยความสะดวกแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าการสัญจรไปมาสะดวกใช่ไหมคะ ก็จะทำให้มีการขยายตัวของที่อยู่อาศัย เมื่อมีการขยายตัวของที่อยู่อาศัยอะไรเกิดขึ้นคะความต้องการก็จะมากขึ้น ความต้องการที่อยู่อาศัยมากขึ้น ความต้องการที่ดินมากขึ้น ราคาที่ดินก็จะสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวค่ะ ดังนั้นก็เลยบอกว่าอันนี้ก็เราทำเชื่อมไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเล็กหน่อยเนาะแต่นั่นแหละค่ะ ยังดีกว่าไม่ได้เชื่อมใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นทางลัดแล้วกันนะคะ ตรงนี้ที่จะสามารถเชื่อมไปที่ซอยพยูน10ได้แบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้สามารถเชื่อมไปได้แล้วก็พอไปสุดตรงนี้นะคะ ก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรที่กำลังจะสร้างนะคะ ท่านไหนที่มาจากซอยพยูน10จะเห็นโครงการจัดสรรอยู่ตรงนั้น ซึ่งนี่แหละค่ะ ลัดล้อมาตามแนวกำแพงของโครงการจัดสรรก็จะมาถึงแปลงนี้ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ท่านไหนที่มองหาความคุ้มค่านี่ค่ะ อ๋อฝนกำลังจะมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ คุ้มค่ามากๆ มองเห็นแบบนี้เลย เราทำแปลงย่อยนะคะไร่ละ3 ล้านนะคะ เป็นแปลงเล็กไร่ละ3 ล้าน ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อลงทุนในบ้านฉางค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้อยู่ในเขตบ้านฉางอยู่ในตำบล บ้านฉางเลยนะคะ ไร่ละ3 ล้าน สามารถจะซื้อ2 ไร่3 ไร่ได้เลยนะคะ เนื้อที่รวมของเราเนี่ย23 ไร่ท่านไหนที่แบบอยากได้ทั้งโครงการทั้ง23 ไร่เพื่อจะไปขึ้นโครงการบ้านจัดสรรก็สามารถได้เหมือนกันนะคะ เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาวเหมาะสำหรับการขึ้นโครงการในระยะสั้นเพื่อจะทำบ้านจัดสรรได้เลย เห็นไหมเขาไปดูทิวทัศน์โดยรอบเป็นแบบนี้ นะคะ สวยงามสวยงามมากๆบรรยากาศดีด้วยนะคะ ที่สำคัญคือบรรยากาศดีเนี่ยค่ะ ลายล้อมไปด้วยแบบนี้เนี่ยค่ะ โครงการบ้านจัดสรรก็กำลังจะขยายเข้ามาแล้วเริ่มคืบคลานเข้ามาภายในเนาะของเราก็ถือว่าเป็นอยู่ในซอย แต่เป็นในซอยที่แบบอยู่สูงกว่าคนอื่นค่ะ อยู่เหมือนอยู่บนหลังเต่าประมาณนี้ค่ะทำบ้าน2 ชั้นขึ้นมาก็จะเด่นเลยนะคะ เด่นกว่าบ้านหลังอื่นเลย เพราะว่าเราอยู่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เชื่อมไปที่พยูน10ได้ แต่ก็ด้านหลังแปลงของเราก็เป็นพื้นที่ที่ระดับต่ำกว่านะคะ ดังนั้นเวลาที่ฝนตกเนาะเวลาที่ฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะไหลไปด้านหลังแปลงไปหมดเลยเห็นไหมคะนี่คือร่องรอยของลักษณะน้ำไหลไปนะคะ ก็จะไหลไปด้านล่างไปหมดเลย เพราะว่าของเราเนี่ยอยู่บนเนิน น้ำที่ไหลน้ำฝนที่มาเยอะๆค่ะ ก็จะไหลลงไปด้านนู้นหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รายล้อมแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้หญ้าตรงนี้ค่ะ ก็ด้วยความที่ดินอุดมสมบูรณ์เนาะก่อนหน้านั้น พื้นที่อะค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ปลูกยูคาลิปตัสนะคะ ก็เลยทำให้แบบมันยังมีปุ๋ยมีอะไรอยู่บ้างค่ะ เวลาฝนตกอะค่ะหญ้าก็จะขึ้นเขียวแบบนี้เลยล่ะค่ะท่านไหนที่แบบว่ามองหาที่ดินไว้สำหรับปลูกต้นไม้ปลูกทำสวนเกษตรแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ นี่โดยรอบ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูผังแปลงไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่แบบว่ากำลังจะมองหาความคุ้มค่าของที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งเลยที่เราแนะนำนะคะ เดี๋ยวให้ดูผังแปลงไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูผังแปลงนะคะว่าผังแปลงเป็นแบบไหนเนาะ เนี่ยค่ะ เราให้ดูผังแปลงเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวให้ดูผัง แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเนี่ยค่ะ นี่คือผังแปลงนะคะ เราให้ดูโอ้มีลูกค้ามาแน่เลย ดีใจ เนี่ยค่ะ นี่คือผังแปลงโดยรวมนะคะ ก็จะมีเป็นเราเริ่มจาก ผังแปลงที่เป็น B1 นะคะ ตรงนี้ที่มาจากซอยพยูน6/1ตรงนี้นะคะขับเข้ามาตรงนี้ที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแนวถนนนะคะ เข้ามาในแปลงได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แนวแปลงเริ่มจาก B1 ก็เป็นมุมหัวมุมนะคะ เข้ามาตรงนี้ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงบ้านนะคะกำแพงเลยแล้วก็ลัดล้อตรงนี้ก็คือเป็นแนวถนน ลูกค้าที่เลือกแปลงนี้ก็เท่ากับได้ถนนสองด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเป็นแปลงถัดมาเรื่อยๆเลย เนี่ย สามารถเข้ามาได้เนี่ย เยอะเลยนะคะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ พอดีมีลูกค้ามา ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเจอกันอีกที ท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่ซอยพยูน6/1ได้นะคะ ผังแปลงอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พิกัดไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ท่านไหนชอบแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้ แล้วก็สามารถเข้ามาดู แล้วก็เลือกแปลงสวยก่อนได้คนได้เลือกแปลงสวยก่อนกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ